ดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีเมษก็คือดาวอังคารนะครับ การที่ดาวอังคารของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของเมถุน ซึ่งเมถุนนี้เป็นเรือนของสหชะหรือเรือนของสังคมเพื่อนฝูง และก็การเดินทางนั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้ครับคุณจะมีเรื่องราวของการเดินทางเกิดขึ้น ช่วงเวลานี้ครับคุณมักจะอยู่บ้านไม่ติด มีเรื่องราวของการที่ต้องพบเจอผู้คนและต้องมีการนัดแนะให้ออกจากบ้านกันเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งเลยทีเดียวครับในเดือนนี้ และนอกจากนั้นครับคุณมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนฝูงเก่าๆหรือคนเก่าๆในอดีตเข้ามาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันครับจากอิทธิพลของพระเกตนะครับที่มะเร็งลัคนาของคุณนั่นเองครับซึ่งพระเกตนะครับจะอยู่ถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมครับซึ่งหลังจากนั้นพระเกตจะยกออกไปเข้าสู่ราศีกันช่วงเวลานั้นจึงพ้นจากอิทธิพลของความเก่าๆเพื่อนเก่าๆคู่เก่าแฟนเก่าหรือแม้แต่เรื่องราวเก่าๆจะหลุดพ้นจากตัวคุณช่วงเวลานั้นแหละครับฉะนั้นครับจังหวะที่พระเกตยังเล็งลัคนาอยู่คุณอาจจะมีเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับเพื่อนเก่าแฟนเก่าหรืออะไรก็ตามที่เป็นของเก่าๆเกิดขึ้นได้ครับเช่นในเรื่องราวของการไปวัดเก่าๆของโบราณหรือเรื่องราวของพิธีกรรมต่างๆตามทิศทางของความหมายของดาวเกตนั่นเองครับฉะนั้นครับช่วงเวลาในเดือนพฤษภาคมนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมจะมีเรื่องราวต่างๆให้คุณหวนคิดถึงในอดีตเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นมักจะอยู่ไม่ค่อยติดบ้านเลยทีเดียวจากอิทธิพลของการที่ดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณอยู่ในภพเรือนของสหชานั่นเองครับและนอกจากดาวเกตและดาวอังคารนะครับที่มีความสัมพันธ์กับตัวคุณแต่ก็ยังมีอีกดาวสามดวงนะครับที่สัมพันธ์กับชาวราศีเมษอีกด้วยก็คือดาวอาทิตย์ดาวศุกร์และก็ดาวมฤตยูนั่นเองครับฉะนั้นครับการที่อาทิตย์กุมลักษ์อาทิตย์มาจากภพเรือนปุตตะปุตตะกุมรักเป็นตำแหน่งมหาอุดคุณมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นครับมันจะมีความสุขอะไรต่างๆบางอย่างให้คุณร่าเริงสดใสเกิดขึ้นจะมีเรื่องราวของชีวิตชีวาอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกดีๆเกิดขึ้นช่วงเวลานี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นอย่างดีครับคุณจะดูเด็กลงครับหน้าตาคุณจะดูสดใสกว่าเดิมและนอกจากนั้นครับก็ยังมีดาวศุกร์นะครับมากุมลัคนาอีกด้วยหมายความว่าครับช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์กุมลัคนาของคุณในวันที่หนึ่งจนถึงวันที่หกพฤษภาคมนี้ครับมันจะเป็นลักษณะของการที่ชาวราศีเมษจะมีความรู้สึกในการที่ใช้จ่ายออกไปอย่างฟุ่มเฟือยเลยทีเดียวเรียกได้ว่าจังหวะที่ดาวศุกร์กุมลัคนาจะเป็นการที่คุณจะมีความฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นอยากจะมีลักษณะของการราคะจริตคืออยากได้อะไรก็ต้องได้อยากซื้ออะไรก็ต้องซื้อมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นเกิดขึ้นครับแต่ว่าหลังจากวันที่หกพฤษภาคมนะครับดาวศุกร์ของคุณจะยกเข้าไปสู่ในเรือนของราศีพฤษภในเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีครับเมื่อดาวศุกร์เข้าไปอยู่ในเรือนพฤษภเรียกว่าตอนนั้นยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ครับเพราะว่าดาวศุกร์ของคุณนะครับเป็นเกษตราธิบดี ร่วมเรือนกันกับดาวพระราหูครับดาวราคะจริตสองดวงอยู่ร่วมเรือนกันนั่นหมายความว่ามันจะเป็นตัวกระตุ้นให้คุณเกิดความโลภโมโทสันเป็นตัวกระตุ้นให้คุณรู้สึกว่าอยากจับจ่ายเงินออกไปอย่างมากเลยทีเดียวเพราะว่าดาวศุกร์ของคุณเข้าไปสู่ในเรือนการเงินอีกด้วยนั่นเองครับผมและต่อมาครับอิทธิพลจากดาวมฤตยูครับต้องบอกได้เลยครับว่าดาวมฤตยูที่กุมลัคนาของชาวราศีเมษหมายความว่าครับดาวมฤตยูของคุณจะทำให้ชาวราศีเมษครับเกิดการหงุดหงิดเกิดขึ้นได้และทำอะไรก็มักจะรวดเร็วเกิดขึ้นครับใจร้อนใจเร็วด่วนได้ครับเรียกว่าช่วงเวลาจังหวะที่ดาวมฤตยูกุมลักษ์จะมีเรื่องราวแบบนี้และก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าอารมณ์เป็นพิเศษครับโกรธง่ายครับแต่ก็หายเร็วเช่นเดียวกันตามอิทธิพลของดาวมฤตยูก็คือขึ้นขึ้นลงลงง่ายๆนั่นเองครับผมต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการงานของคุณกันบ้างครับต้องบอกได้เลยครับว่าการงานของคุณในช่วงเดือนนี้จะเริ่มมีความมั่นคงเกิดขึ้นการงานของคุณในช่วงเวลานี้จะเริ่มมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นให้คุณได้สดชื่นสดใสเกิดขึ้นได้ไม่มีเกณฑ์การที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการงานของคุณใครปรารถนาเกี่ยวกับตำแหน่งใหม่จะมีโอกาสประสบความสำเร็จใครปรารถนาเกี่ยวกับในเรื่องราวของการเริ่มต้นตำแหน่งหรือเกี่ยวกับการที่อยากจะโยกย้ายงานโยกย้ายแผนกจะมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันจากอิทธิพลของดาวอาทิตย์ที่เข้ามากุมลัคนาของคุณซึ่งอาทิตย์ของคุณมาจากภพเรือนของปุตตะท่านั้นครับเรียกว่าคุณมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นค่อนข้างมากเลยทีเดียวเพราะว่าอาทิตย์ของคุณได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอีกด้วยครับจึงส่งผลที่รุนแรงจึงส่งผลให้คุณต้องมีจุดแห่งการเริ่มต้นหรือต้องพบเจอสิ่งใหม่ๆอะไรบางอย่างเกิดขึ้นของชาวราศีเมษค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวในเดือนพฤษภาคมนี้ครับฉะนั้นครับดาวเสาร์ของคุณที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนจึงส่งผลสร้างความมั่นคงให้กับการงานของคุณเกิดขึ้นครับจะสามารถสร้างความมั่นคงยังไม่พอครับแต่มันหมายความว่าสร้างความสำเร็จให้คุณได้ด้วยเช่นเดียวกันครับฉะนั้นครับช่วงเวลานี้จะมีเรื่องราวแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานใครคาดหวังเกี่ยวกับการงานใหม่ก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นรีบไปเลยนะครับถ้าเกิดใครนะครับต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงช่วงเวลานี้ลุยไปเลยครับส่งใบสัมภาษณ์ไปเลยครับเพราะคุณมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสูงเลยทีเดียวในเดือนนี้ ซึ่งโอกาสการเปลี่ยนแปลงของคุณนะครับหรือเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณจะเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าครับเมื่อดาวอาทิตย์ของคุณมากุมลัคนาอยู่แต่หลังจากที่ดาวอาทิตย์ของคุณนะครับยกออกมาจากราศีเมษเข้าไปสู่ในเรือนของราศีพฤษภแต่ก็ยังติดตำแหน่งของอุจจาภิมุขอยู่นะครับในช่วงเวลานั้นฉะนั้นครับช่วงเวลานะครับหลังจากแม้ว่าสิบห้ายกเข้ามาแล้วก็ตามแต่ก็ถือว่ามีเกณฑ์การได้เริ่มต้นการหาเงินช่องทางใหม่ๆได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นครับหลังจากวันที่สิบห้าพฤษภาคมเวลาตีหนึ่งสิบหกนาทีจะมีเรื่องราวสิ่งดีๆเกิดขึ้นให้ชาวราศีพฤษภนะครับมีช่องทางการหารายได้พิเศษเกิดขึ้นการหาช่องทางการเงินใหม่ๆเกิดขึ้นหรือว่ามีเงินก้อนใหม่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันจังหวะนั้นรอลุ้นได้เลยครับเพราะว่าดาวศุกร์ของคุณก็มาอยู่ในเรือนของราศีพฤษภด้วยครับ ศุกร์ของคุณมาจากภพเรือนของปัตตนิและก็ศุกร์ของคุณเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงินคือการเงินของคุณจะมีความเข้มแข็งอย่างมากในช่วงเวลานั้นนั่นเองครับฉะนั้นต้องบอกได้เลยครับว่าอิทธิพลต่างๆของคุณนะครับจากดาวที่เดินดีเสเหลือเกินครับมันจึงส่งผลให้การงานของคุณมีจุดแห่งความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นค่อนข้างชัดเจนและก็มีจุดแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับโดยเฉพาะใครที่ต้องการหารายได้พิเศษจะก่อเกิดเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคุณต้องไม่อยู่เฉยๆนะครับหาโอกาสหาลู่ทางพยายามหาจุดต่างๆให้ก่อเกิดให้ได้นะครับเพราะมันคือโอกาสของคุณแล้วถ้าเกิดคุณปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยไปคุณก็จะน่าเสียดายอย่างยิ่งเพราะมันคือจุดแห่งการสร้างเงินสร้างโอกาสสร้างรายได้ใหม่หรือเรียกว่าสร้างรายได้เสริมให้กับชาวราศีเมษได้สูงเลยทีเดียวในเดือนนี้ครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับต้องบอกได้เลยครับอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่าคุณมีโอกาสมีเกณฑ์ที่คุณจะสามารถสร้างรายได้หรือว่าหาเงินช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นได้สูงมากในเดือนพฤษภาคมนี้ฉะนั้นครับช่วงเวลานี้เดือนนี้เป็นโอกาสของคุณแล้วครับในการที่คุณจะได้เงินก้อนใหม่ๆมีลู่ทางใหม่ๆเกิดขึ้นในการหาเงินหาทองให้คุณมีรายได้พิเศษเข้ามาในช่วงเวลานี้นั่นเองครับฉะนั้นครับให้คุณลองหาโอกาสให้ตัวเองดูนะครับในช่วงนี้เพราะคุณจะสามารถค้นหาโอกาสและค้นหาช่องทางการหาเงินรายได้ใหม่ๆรายได้พิเศษให้กับคุณเพิ่มพูนมูลค่าเกี่ยวกับการเงินของคุณให้ทวีคูณเกิดขึ้นได้จนทำให้คุณในเดือนพฤษภาคมนี้มีการเงินที่มั่นคงอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะการเงินที่มั่นคงหลังจากวันที่หกพฤษภาคมเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับเพราะช่วงเวลานั้นครับดาวศุกร์ของคุณดาวเจ้าเรือนการเงินยกออกมาครับเข้าไปสู่ในเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของพฤษภก่อนหน้านี้ครับตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่หกได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่ปลาเรียกได้ว่าการเงินเป็นปลาคือการเงินยังมีความไม่มั่นคงอยู่การเงินยังมีความไม่แน่นอนอยู่หรือว่าเกณฑ์การเงินของคุณอาจจะต้องรอคอยไปก่อนหรือถ้าเกิดคุณคาดหวังเกี่ยวกับการเงินก็ยังมีจุดที่ต้องยังมีอุปสรรคอยู่แต่พอหลังจากวันที่หกพฤษภาคมเมื่อดาวศุกร์ของคุณยกเข้ามาสู่เป็นเกษตราธิบดีในเรือนของตัวเองครับเรียกว่ากระดุมพระเป็นเกษตรหรือการเงินเป็นเกษตราธิบดีการเงินของคุณจะก่อเกิดในเรื่องราวของความมั่นคงเกิดขึ้นคุณจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลานั้นเช่นเดียวกันฉะนั้นครับถ้าเกิดคุณคาดหวังเกี่ยวกับการหารายได้ช่องทางใหม่นะครับหรือแม้แต่นะครับถ้าเกิดคุณขอยื่นกู้เกี่ยวกับสถาบันการเงินหรือต้องการเงินช่องทางใหม่ๆก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นครับใครคาดหวังเกี่ยวกับการเงินหรือว่าต้องการทำเรื่องราวของการกู้ช่วงจังหวะนี้จะเป็นช่วงจังหวะที่ดีอย่างยิ่งนะครับที่จะทำให้คุณได้ผ่านพ้นไปได้ครับโดยเฉพาะครับถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับสถาบันการเงินค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวครับโดยอิทธิพลของดาวพฤหัสที่มาจากภพเรือนของสุภะซึ่งสุภะแปลว่าองค์กรใหญ่หรือผู้สถาบันธนาคารต่างๆครับเมื่อเข้ามาอยู่ในลาภะในราศีกุมนั่นหมายความว่าครับดาวพฤหัสของคุณจะส่งผลที่ดีๆเกิดขึ้นคุณมีเกณฑ์การได้โชคได้ลาภ จากผู้สถาบันการเงินเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยครับว่าใครกู้ซื้อบ้านใครกู้ซื้อรถใครกู้ของเงินนะครับก็เรียกว่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวครับแต่ก็ต้องบอกครับว่าจุดเสียของคุณเรื่องการเงินก็มีเช่นเดียวกันครับเพราะว่าแม้ว่าคุณจะได้เงินช่องทางใหม่ๆหรือจะมีเงินก้อนเข้ามาแต่เงินก้อนนั้นจะต้องออกไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันหรือมีเรื่องต้องการใช้จ่ายออกไปค่อนข้างสูงเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่าดาวราคะจริตอย่างดาวศุกร์และก็ดาวพระราหูอยู่ในเรือนร่วมกันแบบนี้ครับมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินแบบมือเติบเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับในช่วงเวลานี้และนอกจากนั้นครับยังมีดาวแห่งภพเรือนของอริเข้ามาอยู่ด้วยครับนั่นหมายความว่าครับในช่วงเวลานี้การเงินของคุณนะครับจะมีเรื่องราวของการใช้จ่ายออกไปจากการใช้หนี้ใช้สินเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือว่าในช่วงเวลานี้จะมีเกณฑ์การที่เงินของคุณจะต้องออกไปจากสิ่งที่คุณไม่ค่อยปรารถนาหรือสิ่งที่คุณไม่ค่อยคาดหวังสักเท่าไหร่มันจะมาแบบเรียกว่าเซอร์ไพรส์ให้คุณต้องจ่ายเกิดขึ้นนั่นเองครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของความรักของคุณกันบ้างครับต้องบอกได้เลยครับว่าชาวราศีเมษจะมีดาวความรักก็คือดาวศุกร์นั่นเองครับก็คือดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็คือดาวศุกร์และก็ดาวความรักของคุณก็คือดาวศุกร์นั่นเองครับจึงส่งผลให้ดาวศุกร์มีอิทธิพลทั้งสองภพเรือนก็คือภพเรือนของคู่ครองหรือปัตตนิและก็ภพเรือนของการเงินนะครับฉะนั้นครับอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่าการที่ดาวศุกร์ของคุณเข้ามาสู่ในเรือนการเงินมันมีเรื่องราวของการที่เรียกว่าจะมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินออกไปกับคู่ครองหรือว่าจะมีเกณฑ์การที่ใช้จ่ายเงินออกไปอย่างฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยจากการท่องเที่ยวระหว่างคุณกับคู่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับและนอกจากนั้นครับยังมีอิทธิพลของการที่ดาวศุกร์ของคุณซึ่งเป็นดาวปัตนิและก็เข้ามาอยู่ในร่วมเรือนกันกับดาวพระราหูอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับว่าจะมีเรื่องราวของการไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่และก็จะมีเรื่องราวของการปิดบังอำพรางซ่อนเร้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่าพระราหูที่มาประกบกับศุกร์มักจะมีเรื่องราวของการปิดบังหรือเรื่องราวของชู้สาวเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันอันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงครับและนอกจากนั้นอาจจะต้องระมัดระวังปากเสียงด้วยครับเพราะเนื่องจากว่าดาวศุกร์ของคุณเข้ามาอยู่ในร่วมเรือนกันกับดาวคู่อริของคุณนะครับก็คือดาวพุธนั่นเองครับอรินะครับพุธมาจากเรือนอริแม้ว่าดาวสองดวงนี้ครับจะเป็นคู่ธาตุน้ำซึ่งกันและกันก็ตามแต่ว่าการที่พุธติดอริมาก็หมายความว่าคุณจะมีเรื่องราวของการไม่เข้าอกไม่เข้าใจหรือว่ามีแนวความคิดที่แตกต่างนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าวิวาทกันได้เกิดขึ้นนะครับในช่วงเวลานี้ซึ่งถ้าให้วิเคราะห์นะครับการปิดบังอำพรางที่บอกไปนะครับน่าจะเป็นตัวตนของคุณมากกว่าครับที่เป็นฝ่ายปิดบังเพราะเนื่องจากว่ามีดาวพระเกตอยู่ฝั่งตรงกันข้ามของคุณนะครับนั่นหมายความว่าอาจจะมีรักเก่าเข้ามาคุณอาจจะมีเรื่องราวของความรักเก่าๆหรือแฟนเก่าเข้ามาพัวพันในชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกันครับฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีครับจุดจุดนี้อาจจะนำพาไปในเรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีเรื่องราวของการขัดแย้งกันได้สูงจากอิทธิพลของการที่ดาวอริก็เข้ามาประกบตัวกันกับดาวคู่ครองของคุณเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับในช่วงเวลานั้น ซึ่งสำหรับความรักของคุณนะครับถ้าจะรอให้มันโล่งขึ้นต้องรอหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีเลยนะครับรอให้ดาวศุกร์ของคุณยกออกมาจากราศีพฤษภเข้าไปสู่ในเรือนของราศีมิถุนก่อนช่วงเวลานั้นจึงจะหลุดพ้นนะครับเพราะว่าช่วงจังหวะที่อยู่ในเรือนของดาวพระราหูแล้วก็มีดาวพุธอยู่ตรงนี้ไม่น่าไว้วางใจอย่างยิ่งครับเพราะเนื่องจากว่าศุกร์อยู่กับราหูแล้วมักจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความทุกข์เกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นสูงเลยทีเดียวแต่เมื่อดาวศุกร์ของคุณดาวแห่งความรักยกออกไปอยู่ในเรือนของราศีมิถุนอยู่ในภพเรือนของสหชะจังหวะนั้นแหละครับจึงจังหวะที่โล่งขึ้นหรือว่าเคลียร์กันลงตัวมากขึ้นและก็อิทธิพลต่างๆที่มีปัญหาก่อนหน้านั้นจะคลี่คลายลงไปในช่วงจังหวะหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปนั่นเองครับส่วนสำหรับใครที่ยังโสดอยู่ครับต้องบอกว่าในเดือนนี้ครับแม้ว่าเกณฑ์การเริ่มต้นหรือคุณจะได้พบเจอความรักสูงมากเลยทีเดียวครับในจังหวะที่ดาวอาทิตย์นะครับมากุมลัคนาของคุณเป็นมหาอุดช่วงนั้นปุตตะกุมลักมีเกณฑ์การได้พบเจอกับรักเก่านะครับหรือว่าคนรักเก่าหรือมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นใหม่นะครับกับรักครั้งใหม่แต่ความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นเรื่องราวของการที่มีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับเมื่อดาวศุกร์ของคุณนะครับในวันที่ หก พฤษภาคมเข้าไปอยู่ในเรือนราศีพฤษภช่วงเวลานั้นจะมีเรื่องราวของความไม่ชัดเจนหรือว่ามีเรื่องราวของการปิดบังอำพรางจากพระราหูเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นครับใครที่ยังโสดอยู่นะครับจะมีความรักที่ค่อนข้างจะไม่ชัดเจนหรือมีความรักที่คุณต้องผิดหวังเสียใจหรือว่าจะยังไม่ค่อยรู้สึกว่ามีความชัดเจนในความรักสักเท่าไหร่เกิดขึ้นทำให้คุณค่อนข้างทุกข์ใจเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับและก็ยังมีคู่แข่งชิ้นโตให้คุณต้องแข่งขันอีกด้วยในช่วงเวลานั้นเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นรอนิดนึงครับสำหรับชาวราศีเมษครับรอให้ดาวศุกร์ของคุณยกออกเข้าไปสู่ในเรือนของราศีมิถุนก่อนในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมจังหวะดีๆในการเริ่มต้นอะไรดีๆก็จะคลี่คลายลงไปในช่วงเวลานั้นนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนพฤษภาคมนี้ครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนพฤษภาคมนี้มีจุดดีๆหลายอย่างซะเหลือเกินครับให้ชาวราศีเมษได้ชื่นอกได้ชื่นใจและประสบความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของการงานที่มั่นคงกว่าเดิมการงานที่จะมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆรวมถึงการเงินครับที่คุณจะมีช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับการหาเงินหาทองเช่นเดียวกันและการเงินของคุณจะมีความมั่นคงเข้มแข็งเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับแม้ว่ารายจ่ายจะมากกว่าเดิมก็ตามครับแต่อย่างน้อยๆก็ยังมีเงินให้คุณเข้ามาเพื่อให้คุณได้จ่ายออกไปนั่นเองครับและความรักก็เช่นเดียวกันครับอาจจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่แต่ก็ยังสามารถประคับประคองและก็ไม่มีจุดเสียที่ชัดเจนเกิดขึ้นนั่นเองฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในเดือนของพฤษภาคมนี้สำหรับชาวราศีเมษนั้นต้องบอกว่าค่อนข้างไปในทิศทางที่บวกอย่างดีเลยทีเดียวโดยเฉพาะในเรื่องของการงานและก็การเงินครับผมคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับ ปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ